สบายดีพอไม่พี่น้องเนาะวันนี้จะมาบอกวิธีขยายพันธุ์ต้นเดลีเนาะนี่อันนี้ยังบาออกดอ,เอกเนาะถือแดดแดดนี่บานงามป่ดนไหนน,นี่คือมันขึ้นโคนเนาะแล้วก็เลยโอกาสจะมาขยายพันธุ์มาเนาะเนี่ยอ่อนี่ก็คือต้นที่ว่าเขาจะมาใส่ขยายเนาะนี่ กขาสังเกตเบิงบอนหางเนาะโคนต้นนะมันขึ้นโคนแบบนี้เนาะเราก็จะคูดออกเนาะคูดเอา,เา,เอาตัวห้กวันเนาะแปบ๊บหนึ่งเด้อต้นนี้ค่อยกระหาก็ขายายไปวางหนึ่ง่ะเนาะก็เลยคูดเอางายหาา้างเนี่ยบได้ปรจะเน้นขยายน้ำขึ้นโคนแล้วก็ เขาขีดดินออกเนาะเอ็กมาปึงตัวตัวลำต้นตัวหักแกมันนี่เนาะมันจะปาดเอาตัวนี้ออกระจงจงหักไว,ว้ตัวลำต้นมันในเนาะเพราะว่าเขาจะได้ไปปลูกไว้อีกเนาะนี่น,นอะออากมาแล้วนี่เอาไว้ก่อนเนาะเดปลูกคืนเนอาตัวนี้นี่เนาะที่ว่าเขาจะมาใส่ขยายเนาะ อาจจะได้อยูสองคอเนาะนี่อเอาขี้ฝอยๆนี่ออกเด้อเด้อเพื่อว่ามันจะวเนเอาเนาะว่าปาดอีกเนาะแบ่งเป็นปเปียงได้สองเปียงเนาะอันนี้น,น,นี่ได้แล้วสองเปียงเนาะแบบนี้ เขากนะ็เตรียมดินเนาะใช้ถุงยางเนาะเตรียมดินใช้ถุงยางนี่ขอเตรียมไว้แล้วเนาะวันนั้นกิเอาข้อที่เขาเตรียมไว้นี่เนาะนี่เอามาปักลงใส่ดินที่เขาเตรียมไว้เลยพี่น้องโพดลงไปเลยเนาะนมันเป็นมุ้งกดี ดูว่าเอาออียงมาดด้วเฉยเลยเพราะว่าเพื่อนๆย่านเนาก็เอาปูนมาต้อยทากันได้ก็ได้ด้อยแต่ว่าพี่เคยเห็นผ่านมาค่ะบริษัทอย่างเกิดอยู่เนาะกับ่นเนาอีกอันหนึ่งก็เห็นคือกันเลยพี่น้องนี่อันนี้คือคือต้นแบบยางเนาที่ว่าเคยเห็นผ่านมาค่ะเนาะจากปาดออกก็บต้นนี้หยังเนาะเกิดลื ไ่เบืองว่ามันโดนปปนลดเนาะที่ว่าเขาเอามาไวเจักเดือนฮ่นาลืมสังเกตลืมนับไว้เนาะขอโทษหลายๆเนาะตัวนี้เนาะก็ได้หลายต้นเตือเนาะนี่หดน้ำตลอดเด้อเอาไว้มองโฮมแล้วก็หดน้ำตลอดเด้อบ่ให้แห้งเนาะนี่ตัวนี้ก็จะได้อยู่หนึ่งสองสามเยังว่มีเวลาแยกออกเนาะ,ะต้องแยกออกใส่เบาไหวยาวเนาะ ขยายไปเรื่อยๆนี่คอยจุนเมื่อยปลูกแล้วนี่นะผู้ใหมาผู้ใดที่ว่ามาปลูกก็ากแจกให้เลยเนาะนี่กระซิมีตัวนี้เนาะพี่น้องสําหรับวิธีการขยายพันธุ์ต้นดีรีที่คอยใส่นเนาะหรือว่าถ้าพี่น้องมีวิธีอื่นที่ว่าดีๆเนาะก็มาแชร์ประสบการณ์บอกแนะนำน้ำกัดใดเด้อเพื่อจะได้ไปขยายให่มันอันนั้นเนาะดีขึ้นเนาะ 对。